ค่ะเพื่อนๆมาชวนเพื่อนๆกิน ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่กันนะคะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ ยั่วๆกันนะคะ ของลุงฮัน ก็มีนะ เดี๋ยวใส่พริกก่อน ไม่เผ็ดไม่กิน อ่ะ นี่ค่ะ ไม่เผ็ดไม่ไม่กิน อันนี้คือของลุงฮันเขาค่ะ แต่ลุงเขาจะมากินทีหลังเอทำต้มขาไก่ไว้ให้แกกิน นี่ของเอ นะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะเพื่อนๆ มีผักอยู่นะผักอยู่ที่โต๊ะแล้วค่ะ ผักมาเป็นสวนอีกตามเคย นะคะเดี๋ยวพาไปดูผัก แป๊บหนึ่ง ค่ะผักค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ขนมจีนเป็นกะละมังเลย ผักมาเป็นสวนอีกแล้ว นี่ค่ะ พริกก็มาเป็นสวนนะคะเพื่อนๆค่ะไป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 กินกัน สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานเนาะ มากินขนมจีนกันนะคะ อืม พอดีน้องสะใภ้อ่ะ น้องชายลุงฮันเข้ามานอนที่นี่ น้องสะใภ้เขาก็เลยฝาก มะละกอกับ กับมะเขือมาให้ เพราะเพราะเขาบอกว่าไปซื้อร้านแขกมะเขือมันถูก มะเขือไปซื้อร้านแขกกิโลละห้ายูโร แต่ถ้าเราซื้อตามร้านจีนนี้มันจะแพง สองสามลูกนี้ ร้อยกว่าบาทนะคะ สามลูกร้อยกว่าบาท สี่ลูกร้อยห้าสิบบาทมะเขือนะที่นี่แพงอะ แต่ว่าถ้าไปซื้อร้านจีนเขาบอกกิโลละ ห้ายูโร น้องสะใภ้เขาอยู่แถวนั้น อืม ก็เลยซื้อมาฝาก อืม แฟนเขาก็เลยหิ้วมาให้ น้องเขยเอะ อืม อยากกินมานานแล้วแกงเขียวหวานเนี่ย ไม่ ไม่ลงรอยกับมะเขือสักที <laughs> แก่ก็ยอม มะเขือแก่ก็ยอม ขอให้แต่ได้กิน นะคะ แดดออกแล้ว วันนั้นยังเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันอยู่เลยวันนี้แดดออกละ สตาร์ทสกูตเตอร์แล้ว ร้อนเนาะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอก ตั้งแต่โควิดมา อยู่บ้านตลอด อืม ผักมันไม่ค่อยสดเหมือนเมื่อก่อนนะ ขนาดซื้อที่ห้างดีอะ คนไม่ค่อยออกไปซื้อผักกัน คนไม่ค่อยออกไปช็อปกัน เพราะกลัวโควิดไง ผักมันก็เลย เหมือนค้างคืน ก็เลยมี ไม่ค่อยไม่ค่อย work เหมือนเมื่อก่อน เออเมื่อวานมั้ง ดูข่าวอะ มีแม่ใจร้ายอะคลอดลูกแล้วเอาไปทิ้งในถังขยะ เมืองนอกก็มีนะเพิ่งเราตั้งแต่เรามาอยู่เนี่ย เราเพิ่งเคยได้ยิน เอาไปทิ้งที่ถังขยะพอดีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินไปจะทิ้งขยะได้ยินเสียงเด็กร้อง เหมือนเด็กแรกเกิดเลยอะ อืมที่อัมสเตอร์ดัมอะ เด็กแรกเกิดนั่นแหละ เราก็เลยถามมันว่า ฮันเนี่ย ถ้าเขาไม่พร้อมอ่ะเขาคลอดลูกอ่ะ เขาเลิกกับผัว เขาคลอดลูกอะไรเงี้ย เขาไปบอกรัฐบาล แล้วก็รัฐบาลก็ให้โทรเหมือนประมาณว่าโดยโดยเคสปกติอะ ถ้าบอกรัฐบาลรัฐบาลก็ให้โทรหาเคสหาหาบ้านพักฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อืม คือเหมือนบอก government อะเหมือนบอกแต่ละอำเภออำเภอเขาก็จะบอกว่าให้โทรมาที่บ้านพักฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ย อืม แต่ทีนี้ทำไมเราก็เลยถามว่าทำไมเขาไม่โทรอ่ะลุงก็แกก็คิดว่าหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นคนที่แบบ เข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วอยู่อยู่ยาวอะไรเงี้ย อืม ไม่ไม่ไม่ได้มีใบอนุญาต อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย สองคือพวกเล่นยา พวกเล่นยา พวก อาบยาอะไรเงี้ย อืม ก็คุยกันไปเนาะถ้าถ้าเกิดว่าเขามีอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรไปบ้านพักฉุกเฉินก็ได้นะไม่ให้บ้านพักฉุกเฉินช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเหลือตามสวัสดิการของเอ่อ ประเทศที่นี่อะไรอย่างเงี้ยอืม ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งเคยเจออ่ะ อืมเพิ่งเคยเจออ่ะ คลอดเด็กเอาเอาเด็กมาทิ้งอ่ะอืม คลอดลูกแล้วเอาเด็กมาทิ้งอ่ะ ถังขยะ มีเพื่อนถามเอหลายคนว่าเมืองนอกมีขอทานไหมมี อืมที่ แต่ว่าเอไม่ค่อยเห็นที่เนเธอร์แลนด์เอจะไม่ค่อยเห็นนะ จะไม่ค่อยเห็นจริงๆเลย แต่ก็อาจจะมีนะแต่เอว่าเออยู่นี้มานานแล้วเอแต่เอไม่ค่อยเห็น แต่เอไปเจอที่เบลเยียมที่บรัสเซลส์อะเอไปเจอ เวลาขับรถในไปเงี้ย ตามแยกไฟแดงก็จะมีผู้หญิง พวกพวกคนต่างชาติอะ ที่อพยพมา นั่นแหละพวกนั้นแหละ ถือกระป๋อง ถือกระป๋องเหมือนขันเล็กๆอ่ะ อืม เดินขอตังเดินเคาะกระจกขอตังตามสี่แยกไฟแดงที่เบลเยียมนะเจอมากับตัว เออแล้วก็เจอที่ออสเตรียอืม เจอที่ออสเตรียคนเร่ร่อนคนนอนกับ คนนอน ตามมุมตึกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอ แล้วเราก็ไปเจอที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็มีนะคะเพื่อนๆ เออ คือว่าแต่โดยส่วนใหญ่อะ จะเป็นคนแบบ คนที่แบบ อพยพคนต่างด้าวอะอพยพเข้ามา คนต่างด้าวบางคนก็ขี้เกียจทำงานอะรอกินแต่เงินของรัฐบาลอะ อืม ขนาดอันนี้เรายกตัวอย่างคนใกล้ตัวนะ เพื่อนโรงเรียนเดียวกัน เราบอกว่าเธอ เธอไม่หางานทำเหรอ นี่มีงานอยู่ตรงนี้นะเธอจะทำไหมอะไรเงี้ย เราแนะนำมัน เราไม่ทำหรอกอ้าวทำไมอ่ะ ถ้าฉันทำฉันก็ไม่ได้เงินรัฐรัฐ ฉันก็ไม่ได้เงินรัฐอะสิ อืม มันไม่ทำกันหรอก บางคน ออกลูกออกหลานเพื่อที่จะเอาเงิน เงินที่ เงินที่รัฐบาล ให้ลูกให้หลานนะ ที่ที่เนเธอร์แลนด์ได้ไม่เท่าไหร่หรอก เราเคยถามเอนเต้เอนเต้บอก สามเดือน ให้สองร้อยกว่ายูโรอ่ะสองร้อยยี่สิบกว่ายูโรมั้ง สามเดือนจะจ่ายครั้งสามเดือนละจ่ายครั้งก็ได้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เงินเด็กแรกเกิด อืม เงินเงินเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดูเด็กอ่ะ อืม แต่เห็นที่น้องๆบอกว่าฝรั่งเศสได้เยอะอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีผัวนะไอ้บอกว่าสวัสดิการดีก็คือ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์อะ สวัสดิการเขาเวลาตังอย่างสมมติว่าเราติดตามสามีอย่างเงี้ย เรียนฟรีอะไรฟรีทุกอย่างเลยสวัสดิการของเขาอะ เรียนฟรีจนถึง ปริญญาตรีหรือปริญญา รู้สึกเรียนถึงถึงปริญญาแหละแต่จำจำจำไม่ได้ว่าถึงปริญญาอะไรนะคะว่าเขาเรียนถึงปริญญาตรีหรือปริญญาโทนี่แหละ จำไม่ได้อะ คือสวัสดิการคนของเขาก็เรียนฟรีอยู่แล้วสวัสดิการคนของเราก็เรียนคือคนต่างด้าวที่เข้าไปอ่ะเขาก็ให้เรียนฟรีด้วยนะก็คือคนต่างด้าวที่ติดตามสามีที่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ให้เรียนฟรี